ที่เริ่มต้นทำบ่มีเงินยืมเงินชาวบ้านมา
วันนี้ก็ได้27 วันเพราะว่าเริ่มสตาร์ทจริงจังวันที่6
27 อ่ะ ตอนนี้หนูได้ไปเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้500,000 กว่าบาทแล้วค่ะจะ600,000แล้ว
อ่ะ
ไหลอยู่ทุกวันอ่ะ
<laughs>
งงมากพี่หนูนั่งไลฟ์สดอยู่ดีๆน่ะสมมติไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมชั่วโมงนึงเงินก็เข้ามาประมาณแบบตอนแรก17,000สักพักหนึ่งไลฟ์สดอยู่ดีๆก็ไหลมาประมาณ23,000เพราะว่าแบบเหมือนว่าเขาก็เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ก็23,000แล้วเมื่อเช้าไลฟ์ก็ยังเข้าเล่าไหลเอง
โอเค
เนี่ยตอนนี้ 23,000รวมก็ประมาณ500,000กว่าแล้วเพิ่งถอนไปเมื่อกี้นะเกือบ300,000นะประมาณ 290,000กว่าบาทนะ580,000 แล้วพี่ตกใจว่ะขึ้นทุกวันเนี่ยขึ้นทุกตลอด
อ่า อ่ะ โอ
เนี่ย
report เอาดู report มาโชว์ที่ report ที่ถอนมันขึ้นไหม
ขึ้นนี่ไงจ่ายแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ถอนไปเท่าไหร่
99,000 99,000เนี่ย99,000 3 อัน
โอเค
99,000กับ100,000 100,000 100,000 99,670 บาทอีกนิดนึงก็300,000แล้วอ่ะ
<laughs>
เนี่ยถอนไปหลายรอบแล้วเนี่ยรวมนี่ก็หลายแสนแล้วเนี่ย
โอเค
ถอนไปเยอะแล้ว
อ่ะ ก็ อยากให้น้องต้า ลองแบ่งปันนี้สำหรับคนที่ อยากจะ ประสบความสำเร็จคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับน้องในความคิดน้องต้าแล้วว่า Droprich สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ไหมสมมติว่าตอนนี้คนที่แบบเป็นหนี้อยู่ไม่มีตังค์เนี่ย และอ่ะง่ายๆไม่ต้องถึงเดือนละ500,000เหมือนต้า ถ้าศึกษาจริงๆจังๆแบบบ้าเลยนะทำแบบบ้าจริงๆแล้วรู้ว่า100,000เป็นไปได้ไหมทุกคน
โหเกินอ่ะเกินความเป็นไปได้
อ่ะฮะ
เกินอ่ะเพราะว่า พอต้ามาเห็นในธุรกิจนี้นะ ปัญหาน้อยนะไม่ค่อยมีปัญหาเลยอ่ะ ปัญหาน้อยมากปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ปัญหาที่เราเจออ่ะคือถ้าเราไม่มีความรู้ปัญหาที่เจอก็คือเราจะเจอลูกค้าปฏิเสธซึ่งต้ามองว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นบันได
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมคือ เราทำธุรกิจอื่นนะปัญหาเยอะกว่านี้แต่พอเรามาทำธุรกิจเนี้ยมันเหมือนว่าถ้าเราศึกษาจริงจังแล้วเรารู้แล้วอ่ะ ถ้าคุณศึกษาจริงจังแล้วคุณเก่งขึ้นนะคุณแบบมีพัฒนาการตัวเองขึ้นเยอะมากนะต้าบอกเลยว่าปัญหาที่ต้าเจอตอนเนี้ยไม่ใช่ปัญหาเรื่องหาคนละ ปัญหาเรื่องตอบลูกค้าไม่ทัน ลูกค้างอนบล็อกไปเลยบางคนว่าเราไม่ตอบ
<laughs>
คือแบบมันอยู่จุดนี้ได้ยังไงพอเรามารู้สึกตัวเองอีกทีว่าอ๋อธุรกิจนี้มันง่ายตรงที่ว่ามันไม่ได้ง่ายว่าแบบ มันไม่ได้ง่ายแบบมันไม่ได้ง่ายตอนเริ่มต้นนะ แต่มันง่ายวันที่คุณได้แบบเริ่มสำเร็จเริ่มมีรายได้มาเรื่อยๆแล้วอะ มันจะเริ่มง่ายมากๆคนจะเริ่มวิ่งเข้าหาเราเหมือนที่พี่คุ้มสอนอะ แต่อันดับแรกก่อนที่คุณจะมีรายได้อะมันเป็นเหมือนแบบ เหมือนการสร้างท่อส่งน้ำของจริงอะ
ต้องเข้ามา
ถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณอะวันนี้คุณเป็นเหมือนแบบคุณไม่เคยทำท่อคุณไม่เคยสร้างท่อเลยสมมุตินะกว่าจะเคยทำอาชีพอื่นไถนาปลูกข้าวทำสวนอยู่ดีวันหนึ่งคุณอะคุณอยากจะสร้างท่อส่งน้ำเพื่อให้น้ำใช้ทุกๆวันโดยที่คุณไม่ต้องไปแบบไปทำสวน เนี้ยคุณก็แค่แบบ เรียนรู้แค่เข้ามาเรียนรู้วิธีการสร้างท่อเรียนรู้ยังไงวางท่อยังไงเอาน้ำไปยังไงคือต้องรู้แผนการเลยทุกอย่างด้วยการมาฟังไลฟ์ทุกๆวันพอวันหนึ่งคุณรู้เทคนิคแล้วอ่ะคุณก็เอาความรู้เนี้ยคุณไปเริ่มสร้างท่อแต่ถามว่าสร้าง3 วันแล้วท่อมันเสร็จไหมมันไม่มีทาง คุณก็ต้องค่อยๆสร้างจากแหล่งแม่น้ำ Droprich เป็นเหมือนแหล่งแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมอุดมสมบูรณ์แต่วันเนี้ยคุณต้องเรียนรู้ก่อนว่าคุณเนี่ยจะเอาวิธีไหนที่จะสร้างท่อส่งน้ำดูดเอาแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์จาก Droprich เนี่ยอยู่ที่ใน Droprich เงินใน Droprich เนี่ยมาอยู่ที่บ้านคุณให้ได้ เทคมันก็มีแค่เรื่องเดียวเรื่องเดียวเท่านั้นวันนี้คุณเจอแหล่งทรัพย์แล้วอะแหล่งทรัพย์ที่โคตรดีที่สุดตั้งแต่ตั้งเกิดมาตั้งเพิ่งเคยเจอเอาบอกอย่างนี้เลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอในชีวิตเลยนะ ถ้าคุณเห็นแล้วอะ
แล้วก่อนหน้านี้ แล้วก่อนหน้านี้
ไม่เคยเจอ
ทำได้เดือนเท่าไหร่ก่อนหน้านี้
โอ้ยมากสุดเคยทำได้เดือน300,000แต่ว่า ไม่ได้ทำเป็นทีมนะเหมือนตอนนั้นน่ะเรายิง ad เป็นกลุ่มแรกๆของประเทศลาวขายเบาะรถยนต์
ครับ ครับ
ก็ไปยิง ad ขายเบาะรถยนต์แต่อะไรรู้ไหม ก็โทรศัพท์คุยกับลูกค้าทั้งวันส่งของเองเอาของเบาะรถยนต์ขึ้นรถขับรถไปส่งไปบางวันไม่ได้กินข้าว แต่ได้เดือนละ300,000แต่พอสุดท้ายไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าต้องทำถึงจะได้วันไหนไม่ทำวันไหนไม่ตอบลูกค้าวันไหนไม่ตื่นนะก็ไม่มีเงิน
ครับ
พอมาทำ Droprich อะ คือตอนเนี้ย ลงทุนน้อยกว่าที่ผ่านมาอีกได้กำไร300,000นั้นลงทุนเยอะนะแล้วทำหนักมากหนักกว่าที่นี่อีก แต่พอจ่ายค่า ad ขายที่นั่นแต่พอต้ามาที่เนี่ยต้าลงทุนแค่3ชิ้น3ชิ้นนะคะเหตุผลว่าทำไมต้อง3ชิ้นรู้ไหม ถ้าคุณไม่3ชิ้นน่ะคุณไม่แนะนำคนอื่น1ชิ้นน่ะซื้อมา2ชิ้นน่ะคุณก็จะแนะนำคนอื่นแค่2ชิ้นแล้วคุณก็จะได้กำไรค่าคอมมิชชั่นน้อยเคล็ดลับของต้าง่ายๆเลยที่ต้าจะไปได้ไวนะตอนนี้ต้าจะอัปเกรดเป็น5ต้าจะอัปเกรด10ชิ้นแล้วนะ เพราะว่าสินค้าดีมาก จะซื้อมาตุนแล้วคือไม่ไหวแล้วคือแบบ
<laughs>
love มากเมื่อกี้ไลฟ์สดพูดสินค้าคนไปสั่งซื้อเยอะมาก เราเลยรู้ไงว่าธุรกิจเนี้ยคุณไม่ต้องขายของแค่เล่าแชร์ประสบการณ์ว่ากินสินค้าแล้วมันดียังไง
อ่าฮะ
บางคนอาจจะถามไปถามเทคนิคแต่คุณต้าทำยังไงคะคุณต้ายิง ad ไหมคะไม่ยิง ad สักบาท แชร์ลิงก์ประสบการณ์จริง กินดีก็พูดออกไปธุรกิจดียังไงก็แบ่งปันเขาออกไปเขาซื้อไม่ซื้อไม่ใช่เรื่องของคุณมันคือเรื่องของเขา เรื่องของคุณคือมีหน้าที่แบ่งปัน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 ให้โอกาสเรียนรู้มาออกไปแบ่งปันเรียนรู้มาออกไปแบ่งปันเรียนรู้มาออกไปแบ่งปัน